นี่เป็นจดหมายที่หญิงสาวคนหนึ่งได้ทิ้งเอาไว้ก่อนการจากไป ในจดหมายมีการตัดพ้อพร้อมสาปแช่งท้าวแชร์ ทางด้านท้าวแชร์ก็ขอขมาทางน้ำตาครับ จ่ายเงินให้จนครบ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองครับ สาม สิงหาคม เนื้อหาในจดหมายลาจากตัดพ้อถึงท้าวแชร์คนหนึ่ง ตอนท้ายของจดหมายยังมีคำสาปแช่งไว้ด้วยว่า หากท้าวแชร์ไม่ใช้หนี้ขอให้ท้าวแชร์ชิบหาย ผู้เสียชีวิตจะเป็นผีเฝ้าหลอกหลอนท้าวแชร์ตลอดไป แต่หากใช้หนี้ครบก็ขอให้ท้าวแชร์มีชีวิตเจริญรุ่งเรืองครับ พี่สาวของผู้เสียชีวิตเปิดเผยเรื่องน้องเล่นแชร์ว่าได้เงินไม่ครบ พอไปทวงถามเพื่อจะนำเงินไปซื้อนมให้ลูกก็ถูกทำร้ายร่างกาย ซึ่งมีการบันทึกคลิปเหตุการณ์ไว้ นอกจากเรื่องแชร์ น้องยังป่วยซึมเศร้า มีปัญหาครอบครัวสะสม ผิดหวังกับความรักครั้งแรก หลาย ๆ อย่างรวมกัน จึงทำให้น้องตัดสินใจแบบนี้ ส่วนเรื่องแชร์ล่าสุดท้าวแชร์จ่ายเงินที่ค้างจนครบทุกบาททุกสตางค์แล้วครับ ทางด้านท้าวแชร์ก็เปิดเผยทางน้ำตา ยอมรับว่าติดเงินน้องจริง ยอดเงินหมื่นกว่าบาท ติดมานานปีกว่า ตนก็พยายามหาเงินทยอยคืนมาตลอด จากยอดหมื่นกว่าจนเหลือ แปดพันห้าร้อย บาท ล่าสุดใช้หนี้ครบหมดแล้วครับ ส่วนข้อความสาปแช่งในจดหมาย ตนก็เห็นแล้ว จดหมายดังกล่าวน้องเขียนไว้ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งตอนนั้นยอดเงินที่ติดไว้คือหมื่นกว่าบาทตามรายละเอียดในจดหมาย เรื่องที่น้องจบชีวิตตัวเอง ตนยอมรับว่าตนก็เป็นส่วนหนึ่ง ขอยอมรับผิดในเรื่องที่เกิดขึ้น ท้าวแชร์กล่าวทั้งน้ำตา พร้อมยกมือไหว้ขอขมาผู้เสียชีวิตและครอบครัวครับสำหรับเรื่องนี้บอกเลยครับว่าเป็นเรื่องที่พูดยากครับ คนมีเงินก็ไม่เข้าใจหรอกว่าหมื่นหนึ่งมันมีค่ามากมายแค่ไหนสำหรับคนที่ไม่มีหมื่นเดียวของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันครับ อีกมุมหนึ่งชีวิตเราก็มีค่าครับ ลองคิดดูว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท ค่าจัดงานศพจะพอไหมครับ แล้วลูกที่ยังเล็กจะอยู่ยังไงล่ะ ไหนพ่อที่จะเริ่มแก่ตัวลงไปทุกวัน ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ อย่างน้อยๆผมก็อยากให้มีประกันติดตัวไว้ก็ยังดีครับ จะได้ไม่กระทบถึงคนข้างหลัง เหมือนลูกค้าของผมที่ผมส่งมอบเงิน สิบ ล้านบาทให้กับครอบครัวลูกค้าหลังจากจากไปครับ